ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กับแอนแล้วก็ช่องนัวปากนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ แอนอยู่ที่หาดดงตาลพัทยาบีชนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ แอนจะพาเพื่อนๆมาเดินชมภาพบรรยากาศชายหาดดงตาลสวยๆนะคะ พร้อมอัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ก็หลายๆคนนะคะ ถามแอนมาว่าสามารถเล่นน้ำได้ไหมนะคะ ก็ แอนก็ไม่สามารถที่จะตอบได้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าเล่นน้ำได้หรือไม่ได้เนาะ ก็ให้ดูบรรยากาศที่ชายทะเลเอานะคะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ ไม่แน่ใจก็สามารถสอบถามนะคะ เจ้าหน้าที่เนาะเสื้อสีส้มๆนะคะ ที่อยู่บริเวณชายหาดได้นะคะ แอนไม่อยากจะบอกว่าเล่นได้หรือไม่ได้ออกมาจากแอนเนาะ ก็ ข่าวแรกนะคะที่แอนจะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันวันนี้นะคะ คือข่าวสารเกี่ยวกับ การเปิดปิดเกาะล้านนะคะ ตอนนี้นะคะเมื่อวานเนาะ มีการลงประชามตินะคะที่เกาะล้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ว่าจะมีการเลื่อนปิดเกาะล้านนะคะ ไปเป็นวันที่ 13 มิถุนายนนะคะ จากก่อนหน้านี้นะคะจะมีการปิดเกาะล้านถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะ การปิดเกาะล้านนี้ก็จะปิดสำหรับการท่องเที่ยวนะคะ ส่วนคนที่อาศัยหรือว่ามีภูมิลำเนานะคะ อยู่ที่เกาะล้านก็ยังสามารถเข้าออก เกาะล้านได้นะคะ แต่ว่าก็จะมีการตรวจนะคะ ทั้งขาออกแล้วก็ขาเข้านะคะ อย่างเข้มงวดเนาะ ส่วนเรื่องต่อไปนะคะ ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับโควิดชลบุรีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมียอดผู้ป่วย โควิดรายใหม่นะคะ ที่ชลบุรีอยู่ที่ 90 คนด้วยกันค่ะอำเภอที่มีผู้ป่วยติดเชื้อสูงสุดนะคะ คืออำเภอศรีราชาค่ะเพื่อนๆ ส่วนอำเภอบางละมุงนะคะ มีผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่นะคะ อยู่ที่ 6 คนนะคะเพื่อนๆ ก็ยอดผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่นะคะ ที่บางละมุงก็ถือว่าลดลงมาน้อยเรื่อยๆนะคะ จากเมื่อก่อนเราจะเป็นอำเภอที่มียอดผู้ป่วยติดเชื้อนะสูงสุดกว่าใครเขานะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะลดน้อยถอยลงมานะคะ จากที่แอนไปอ่าน ข่าวนะคะ ก็ทำให้ได้รู้นะคะว่าการที่อำเภอต่างๆ ที่มียอดผู้ป่วยติดเชื้อขึ้นมาในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นการแพร่ระบาดจากคลัสเตอร์ ตลาดนะคะ แล้วก็แคมป์คนงานนะคะ หรือว่าเป็นโรงงาน บริษัทต่างๆนะคะ ก็ยังไงก็ตามนะคะ ใครที่ทำงานหรือว่าจะต้องใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกนะคะ เวลาออกมาข้างนอกก็ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ ตลอดเวลาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ที่สำคัญพกเจลแอลกอฮอล์เนาะหมั่นล้างมือทำความสะอาดบ่อยๆนะคะ หลีกเลี่ยงแหล่งชุมชนแออัดนะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถนะคะปลอดภัยไปจากโควิดนี้ได้นะคะ เดี๋ยวแอนจะพาเดินเข้าไปดูบรรยากาศใกล้ๆอีกนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าวันนี้เสียงออกมาจะชัดเจนดีหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้ลมค่อนข้างที่จะแรงนะคะเพื่อนๆ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะเพื่อนๆดูจากข้างบนนะคะ ก็จะเห็นเมฆสีสวยสดงามสีสันสดใสนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นเกาะล้านค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ บรรยากาศสวยๆ แสงแดดกระทบกับพื้นทะเลนะคะ ก็ทำให้ท้องทะเลนะคะ มีสีเขียวนะคะ วันนี้ เขียวคำครามนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ มีอีกข่าวหนึ่งนะคะ มีหลายคนนะคะ ถามแอนมาว่าคุณแอนอยากจะให้พูดเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับการสั่งอาหารทะเลหน่อยก็สามารถไปติดต่อแอนได้นะคะ ที่เพจแอนนัวปากเนาะตรงนั้นนะคะแอนจะสามารถให้รายละเอียดแล้วก็ส่งรูปภาพนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะได้ ละเอียดนะคะ แล้วก็ได้คุยกันเนาะว่ามีการจัดส่งยังไงนะคะ ต้องทำอะไรบ้างนะคะ ส่วนรอบการจัดส่งนะคะ แอนจะมีการจัดส่งในทุกวันจันทร์นะคะ แล้วก็วันพฤหัสเนาะรอบถัดไปที่จะมาถึงนะคะ ก็คือวันจันทร์เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่โอนตังมาแล้ว เดี๋ยววันจันทร์นะคะ แอนจะส่งสินค้าให้เนาะส่งสินค้านะคะ แอนก็จะส่งผ่านทางเคอรี่นะคะ แอนจะส่งช่วงบ่ายๆเนาะเพื่อนๆก็อาจจะได้รับในวันถัดไป หรือว่าวันสองวันนะคะ ไม่เกินนั้นเนาะ นี่ค่ะภาพบรรยากาศ ชายหาดดงตาลนะคะ ต้องบอกเลยค่ะ วันนี้คืออากาศดีมากๆเลยเนาะแต่ช่วงที่แอนออกมาถ่ายนะคะ ถ่ายคลิปนะก็ประมาณ 11 โมงนะคะ อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ แต่โชคดีนะคะ ลมแรงแต่ก็แรงเกินไปนะคะ คือตอนนี้ถ่ายคลิปไปก็ กังวลใจไปนะคะว่า เอ๊ะพอเอาไป ตัดต่อจะมีเสียงลมเข้ามาเยอะหรือเปล่า ไมค์ที่เราใช้จะ ช่วยเราได้เยอะหรือเปล่านะคะ <laughs> คือก็กลัวในจุดนี้เนาะ แอนก็จะพาเพื่อนๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆเนาะจน โน่นละค่ะ ผ่านพ้นจาก นี่ไปถึงหน้าแรบบิทรีสอร์ทนะคะ แล้วก็เลยไปจุดใกล้ๆถึงพัทยาปาร์คเนาะ ก็จะเป็นถนนเส้นนี้นะคะ แอนชอบมาเดินนะ แล้วก็เวลามามองทะเลนะคะ เรา ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ บางทีอยู่แต่ในห้องเฉยๆนะคะ แอนก็รู้สึกเครียดเนาะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศตอนนี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะสภาพแวดล้อมหรือว่า ข่าวสารต่างๆนะคะก็ทำให้เรารู้สึกวิตกกังวลนะคะ อีกอย่างก็ เกี่ยวกับงานนะคะแอนวางแผนว่าจะไป ถ่ายทำนะคะในหลายๆสถานที่เนาะตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปได้นะคะ เนื่องจากมีสภาวะการแพร่ระบาดของโควิดนะคะ ก็เลยต้องหยุดหลายๆโครงการไว้ก่อนนะคะ เมื่อวานนะคะก็มีโอกาสได้ไปถ่ายที่ พัทยาไทเกอร์พาร์คนะคะต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะคะตอนนี้แอนก็ กำลังตัดคลิปอยู่นะคะยังไม่เสร็จเนาะมีเพื่อนๆหลายคนนะคะสนใจนะคะอยากจะชมคลิปแล้วก็อยากจะตามแอนไปเที่ยวนะคะในสถานที่นั้นเนาะก็รู้สึกดีใจนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะขอให้แอนตัดคลิปเสร็จก่อนเดี๋ยวเอามาลงให้ชมนะคะแชร์ภาพบรรยากาศด้านในความสวยงามนะคะความน่ารักของน้องเสือเนาะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันแน่นอนค่ะ นี่นะคะแอนก็จะพาเพื่อนๆเดินไปเรื่อยๆนะคะ จากที่ เราเห็นนะคะก็เต็นท์เตียงผ้าใบนะคะก็ยังไม่ได้มีร้านไหนนะคะกลับมาเปิดเนื่องจากเป็นคำสั่งนะคะมาตรการ ของทางราชการนะคะว่าช่วงนี้นะคะงด นะคะการใช้พื้นที่ช่วงบริเวณชายหาดหรือว่าอ่าง กักเก็บน้ำนะคะ ทางผู้ประกอบการก็ให้ความร่วมมือนะคะ หลายคนนะคะก็นิยมมาหลบมุมนะคะแล้วก็นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะที่ชายหาดดงตาลนะเนื่องจากบริเวณนี้นะคะก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะคะตลอดชายหาดนะคะก็จะให้ร่มเงาที่ ร่มเย็นนะคะไม่ได้เหมือนที่ชายหาดพัทยาเท่าไหร่นะคะชายหาดที่พัทยาก็สวยนะคะแต่ว่าก็จะไม่ได้มีต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะคะเป็นหาดที่
เนื่องจากชายหาดพัทยา
มีต้นไม้นะคะส่วนมากก็จะเป็น ต้นไม้เล็กๆนะคะสูงๆเนาะก็จะไม่ได้ให้ร่มเงานะคะเหมือนต้นไม้แถวบริเวณชายหาดจอมเทียนดงตาลหรือว่าหาดยินยอมนะคะ นี่ค่ะภาพบรรยากาศข้างหน้านี่นะคะเรากำลังจะผ่านก็จะเป็น Rabbit Resort นะคะเพื่อนๆ อีกเรื่องหนึ่งนะคะมีเพื่อนๆหลายคนนะคะถามเข้ามาว่าเกี่ยวกับพัทยาปาร์คตอนนี้ยังเปิดให้ปกติ ไหมก็ส่วนน้ำนะคะยังไม่ได้เปิดให้ใช้บริการนะคะ คิดว่ายังคงปิดอยู่นะคะแต่ว่ากิจกรรมด้านบนแอนไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะถ้ามีเวลาว่างก็เดี๋ยวจะไปอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็ได้ชมก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวเอามาฝากเนาะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะคะคือก็อยากจะรู้นะคะว่าที่พัทยาตอนนี้มีอะไรเปิดบ้างปิดบ้างนะคะเพื่อที่จะได้วางแผนมาเที่ยวให้ถูกต้องเนาะแอนก็จะพยายามนะคะสรรหาข้อมูลแล้วก็เอามาพูดคุยนะคะอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะแล้วก็จะได้เป็นการเตรียมตัวนะคะในการมาเที่ยวพัทยาอย่างไม่เสียเที่ยวนะคะ นี่ค่ะภาพบรรยากาศเนาะ ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ คอยให้ร่มเงากับเรานะคะ เป็นต้นสนนะคะเพื่อนๆ บริเวณนี้นะคะก็จะมีต้นหูกวางแล้วก็ต้นสนค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ถึงบริเวณ ใกล้จุดห้องน้ำที่2นะคะ มองไปหน้าๆไกลๆนะเพื่อนๆก็จะเห็นเนาะที่หาดดงตาลนะคะ ดีอย่างหนึ่งนะแอนชอบคือจะมีห้องน้ำไว้บริการนะคะ ใน2จุดด้วยกันเนาะ เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับคนที่มาเที่ยวชายหาดนะคะ จะชอบมองหาห้องน้ำเนาะ นั่นนะคะ ตึกพัทยาปาร์คเนาะพัทยาหอคอยนะคะ แอนเคยขึ้นไปถ่ายคลิปแล้วนะคะ ก็เอามาฝากเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าเกิดว่างยังไงก็จะไปอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ รู้สึกว่าเดินมาแล้วก็รู้สึกเหนื่อยๆนะคะ เจ็บ คอด้วยเนาะ เดี๋ยวจะทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ชมภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่กดเข้ามารับชมเนาะอย่าลืมนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่กดติดตามสามารถกดติดตามไว้ได้นะคะ เพราะว่าแอนก็จะมีข่าวสารนะคะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็ได้ฟังกันอยู่เรื่อยๆนะคะ สำหรับใครที่กดติดตามแล้วนะคะ และก็ยังเข้ามารับชมติดตามอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอเพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้ไปไหนมาไหนนะคะ ระวังตัวเองด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ